สงครามยูเครนนี่ก็ล่วงเลยมาเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ หลายคนก็เริ่มมองเห็นความหวังเรื่องสันติภาพกันบ้างแล้ว แต่ก็น่าแปลกใจที่เสียงปืนในสนามรบกลับยังไม่เงียบลงเลย แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น ขวางทางการเจรจาเอาไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ จริง ๆ ความหวังครั้งใหม่เนี่ยมันก็เริ่มมาจากทางฝั่งกรุงเคียฟเนี่ยแหละครับ พอประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาส่งสัญญาณแบบนี้ มันก็เหมือนกับประตูทางการทูตที่เคยปิดสนิทมานานกำลังจะถูกแง้มเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เอ แต่ก็น่าคิดนะครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างก็พูดถึงสันติภาพเหมือนกัน แล้วทำไมสถานการณ์ในสนามรบมันถึงยังดุเดือดอยู่ล่ะ เบื้องหลังคำพูดสวยๆ ทางการทูตเนี่ย มันมีความขัดแย้งอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับ เราไปดูเงื่อนไขของแต่ละฝ่ายกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่ฝั่งยูเครนก่อนเลยนะครับ มาดูกันว่าอะไรคือเส้นแดงที่พวกเขาขีดไว้แบบชัดเจนเลยว่า ไม่มีทางยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว โอ้โห คำพูดนี้คือทรงพลังแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ มันสื่อเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่หรือดินแดนนะ แต่มันคือเรื่องของอธิปไตยแล้วก็ศักดิ์ศรีของชาติ ซึ่งสำหรับยูเครนแล้วเรื่องนี้คือต่อรองไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ ทีนี้ลองมาดูเงื่อนไขแบบละเอียดละเอียดของยูเครนกันบ้าง จะเห็นเลยว่ามันมีมากกว่าเรื่องดินแดนนะครับ สังเกตไหมครับว่า แม้กระทั่งสถานที่จัดการเจรจาเนี่ยก็ยังสำคัญเลย ยูเครนเขาชัดเจนมากว่าจะไม่ไปเจรจาบนแผ่นดินของคู่ขัดแย้งเด็ดขาด เพราะมันเป็นเรื่องของความไว้ใจแล้วก็ความเป็นกลางด้วย โอเค นั่นคือฝั่งยูเครน ทีนี้เราลองคลิกไปดูอีกด้านหนึ่งบ้างครับ ไปดูเงื่อนไขของรัสเซียกันดีกว่า ว่าฝั่งมอสโกเขามีข้อเรียกร้องที่หนักแน่นไม่แพ้กันเลย ประโยคนี้จากโฆษกเครมลินเนี่ย มันเหมือนการตอกย้ำจุดยืนของรัสเซียเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เขากำลังจะบอกว่า แผนที่โลกในมุมมองของเรา มันเปลี่ยนไปแล้วนะ และยูเครนก็ต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ ส่วนเงื่อนไขของรัสเซียก็ชัดเจนมากครับ คือดินแดนสี่แคว้นที่ผนวกไปแล้ว ถือเป็นที่สิ้นสุด ไม่มีการคืน แล้วนี่แหละครับ คือจุดที่มันไปชนกับเงื่อนไขของยูเครนแบบเต็มๆเลย เหมือนเป็นกำแพงใหญ่ที่ขวางทางการทูตอยู่ตอนนี้ ทีนี้พอเราเอาเงื่อนไขของทั้งสองฝั่งมาวางเทียบกันแบบนี้ เห็นภาพชัดเลยไหมครับ มันเหมือนกับเส้นขนานเลย ที่ไม่มีวันจะมาเจอกันได้ แล้วนี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหา คือทางตันที่ทำให้สันติภาพมันยังดู เออ ห่างไกลเหลือเกิน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้มันไม่ได้มีผู้เล่นแค่ยูเครนกับรัสเซียนะ ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือพันธมิตรนานาชาติครับ ซึ่งเสียงสนับสนุนของพวกเขาเนี่ยมีผลกับทิศทางของเรื่องนี้มากๆเลย จะเห็นเลยว่าพันธมิตรชาติตะวันตกรายใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ เยอรมนี หรือสหภาพยุโรป ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า สนับสนุนจุดยืนของยูเครน ซึ่งมันก็เลยเหมือนกันเอ่อเสริมเกราะให้จุดยืนของประธานาธิบดีเซเลนสกี้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก แล้วการสนับสนุนเนี่ยมันไม่ได้มาแค่คำพูดนะครับ แต่มันมาเป็นความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมเลย อย่างตัวเลขนี้ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ นี่คือเครื่องยืนยันเลยว่ายูเครนไม่ได้สู้คนเดียว แล้วก็ยังมีแรงสนับสนุนให้สามารถยืนหยัดในสนามรบต่อไปได้ เอาละครับ ในขณะที่เรากำลังพูดเรื่องการทูตกันอยู่เนี่ย ในสนามรบจริง ๆ สถานการณ์เป็นยังไง เราไปดูกันหน่อย ภาพที่เห็นนี่มันสวนทางกับคำว่าสันติภาพแบบคนละเรื่องเลยนะครับ คือทั้งสองฝั่งยังคงโจมตีกันอย่างต่อเนื่องเลย ต่างฝ่ายต่างก็พยายามชิงความได้เปรียบ ซึ่งแน่นอนว่ามันยิ่งทำให้การเจรจามันดูไกลออกไปอีก และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ จุดยืนที่แข็งกร้าวของรัฐบาลยูเครนเนี่ย มันไม่ได้มาจากตัวประธานาธิบดีเซเลนสกี้คนเดียวนะครับ แต่มันคือเสียงของคนในชาติส่วนใหญ่เลย ดูตัวเลข เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่สิครับ มันชัดเจนมากว่ารัฐบาลเคียฟเนี่ยกำลังทำตามความต้องการของประชาชนอยู่ โอเคครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็พาเรามาสู่บทสรุปที่ เอ่อ ค่อนข้างน่าอึดอัดใจเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือภาวะทางตันทางการทูตที่ยังมองไม่เห็นทางออก ถ้าจะให้สรุปความขัดแย้งทั้งหมดในประโยคเดียว ก็คงจะเป็นประโยคนี้แหละครับ ยูเครนต้องการสันติภาพที่มาพร้อมกับอธิปไตย แต่รัสเซียต้องการสันติภาพที่มาพร้อมกับดินแดน เห็นไหมครับ มันคือความแตกต่างที่หาจุดร่วมกันไม่ได้เลย แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่สงครามมันยังไม่จบ แล้วมันก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับว่า เมื่อเป้าหมายของทั้งสองฝ่ายมันสวนทางกันขนาดนี้ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม ที่จะมาทลายทางตันนี้ได้ จะเป็นชัยชนะเด็ดขาดในสนามรบหรอ หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นแรงกดดันจากนานาชาติ เรื่องนี้เราคงต้องติดตามกันต่อไปแบบใกล้ชิดเลยครับ